สวัสดีครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้มีวิดีโอเนื้อหาดีๆ ได้มาแบ่งปัน นะครับให้กับทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อภูมิพัฒน์ ตลับทอง การศึกษาจบปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน อาชีพปัจจุบันนะครับ รับราชการครู แล้วก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์ ของทีม Elite SSC นะครับ นอกนั้นก็เป็นที่ปรึกษา การทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ ให้กับบุคคลทั่วไป วันนี้ครับ ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ 6 วิธี ที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย ให้เป็นทองคำนะครับ วิธีการในการที่เราจะสามารถเปลี่ยนเป้าหมาย ให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้นั้น มีนักพัฒนาผู้หนึ่ง ชื่อว่านโปเลียนฮิล นะครับ นอกจากจะเป็นนักพัฒนาแล้วนะครับ ยังเป็นนักเขียน และนักถ่ายทอดด้านความเชื่อมั่น และกำลังใจ ได้ชี้แนะ 6 วิธีนะครับ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจ โดยได้เรียบเรียงจากหนังสือของ สมชาติกิจจันยง ก็ประกอบด้วยขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ ข้อ 1 ต้องกำหนดเป้าหมายลงในใจของคุณ นะครับ พร้อมจำนวนเงินที่แน่นอน ที่คุณต้องการ นี่คือหัวใจสำคัญครับ ในการกำหนดเป้าหมายนั้น จะต้อง กำหนดจำนวนเงินลงไปด้วย เพื่อความแน่นอนว่าเป้าหมายที่เราต้องการนั้น มีจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับ เช่นว่า มีเงินฝากธนาคาร 1 ล้านบาท นะครับ ดูข้อ 2 ครับ หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายแล้วนะครับ พร้อมจำนวนเงิน นะครับ ตกลงใจให้แน่นอน นะครับ ว่าคุณตั้งใจ ที่จะให้เงิน ที่คุณได้ตั้งไว้แก่อะไรบ้างเป็นการตอบแทน นะครับ หมายความว่า ถ้าคุณได้เงินตามเป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้นะครับ คุณจะให้เงินนั้น ตอบแทนกับสิ่งใดบ้าง นะครับ เช่นว่าอาจจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ หรือต่างประเทศ หรืออาจจะ ซื้อรถยนต์ นะครับหรืออาจจะสร้างบ้านเพิ่มเติม อย่างนี้นะครับ ข้อต่อไปครับข้อ 3 มีการกำหนดวันเดือนปีให้ชัดเจน นะครับ กำหนดไปเลยว่าคุณจะเป็นเจ้าของเงินจำนวนนี้ ได้เมื่อไหร่ ภายในเวลาเท่าไหร่ นะครับ อย่างเช่นว่ามีเงินฝากธนาคาร1 ล้านบาท ภายในระยะเวลา2 ปีอย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อ 4 ครับ คุณต้องวางแผนลงรายละเอียดให้ชัดเจน นะครับ เพื่อที่จะลงสู่การปฏิบัติ พร้อมที่จะลงมือทำนะครับ ต้องนำรายละเอียดที่กล่าวมาแล้วนะครับ มาวางแผนเพื่อที่จะลงสู่การปฏิบัติแล้ว นะครับพร้อมที่จะลงมือทำทันที หลังจากที่เราวางแผนกันแล้วนะครับ มาดูข้อ 5 ครับ ต้องเขียนบันทึกลงไปให้ชัดเจน นะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม หรือข้อความต่างๆนี้นะครับให้รัดกุม และจำนวนเงินที่ได้ในแต่ละขั้นตอนนะครับว่ากิจกรรมต่างๆนี้ จะ ใช้เงินไปจำนวนเท่าไหร่ นะครับ พร้อมทั้ง บอกขอบเขตเวลาที่ตั้งไว้ด้วย นะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ และบอกด้วยว่า จะให้เงินตอบแทนแก่อะไรบ้าง เหมือนดังที่กล่าวไปแล้วนะครับเหมือนที่เราตั้งไว้ ในข้อ 3 นะครับ และชี้แจงให้ชัดเจน ถึงวิธีการที่คุณตั้งใจ ที่จะสะสมเงินเพิ่มขึ้น นะครับในข้อนี้ก็คือเราเป็นการวางแผน กันต่อว่าเมื่อเรา ประสบเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้แล้ว ได้ จำนวนเงินที่ตั้งไว้นะครับเราต้องมาวางแผนต่อว่า ต่อไปนี้นะครับเราจะมีวิธีการอย่างไร ที่จะสะสมเงินให้เพิ่มขึ้น นะครับ หลังจากนั้นครับ ข้อสุดท้าย ให้คุณอ่านข้อความที่คุณเขียนไว้ดังๆวันละ2 ครั้ง นะครับ ครั้งหนึ่งก็คือก่อนเวลาเข้านอนในเวลากลางคืน อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณตื่นขึ้นในตอนเช้า นะครับ และในขณะที่คุณอ่านนะครับ คุณจงมองเห็นนะครับให้คุณรู้สึก และเชื่อว่าคุณนั้นได้เป็นเจ้าของเงินเรียบร้อยแล้ว นะครับ การที่เราจะต้องทำตามคำแนะนำทั้ง6ขั้นตอนซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญมาก และที่สำคัญ นะครับ มากที่สุดที่คุณจะต้องเอาใจใส่ นะครับและทำตามก็คือข้อที่6เพราะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณ ได้มองเห็นตัวคุณเอง ว่าเป็นเจ้าของเงินแล้ว นะครับ นี่คือ 6 วิธี ที่จะทำให้คุณนะครับเปลี่ยนเป้าหมายให้เป็นทองคำได้ นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ